โหเกมแตกดีมากนะครับเพื่อนๆนะไม่โอ้โห เฮ้ย scatter หรือเปล่า อุ้ยเรียบร้อยเอาดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยของเขาดีว่ะเฮ้ยของเขามาว่ะเฮ้ย เอาหน่อยนะพวกเอาหน่อยนะพวกสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับนะเกมไก่ชนนะครับไก่ชนในค่าย พี จี นั่นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยละกันนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมงบเข้ามาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะเกมนี้ผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือบวกทิ้งไว้นะฮะนะครับเดี๋ยววันนี้กลับมาเล่นต่อเลยนะครับผมนะหลายคนนะครับน่าจะเคยเห็นมาแล้วเนาะนะครับบางคนก็ยังไม่เคยเห็นเกมนี้นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดตอนนี้เลยนะในค่าย พี จี Slot นะครับนะก็มีหลายช่องแล้วแหละไปรีวิวนะครับซึ่งช่องผมก็น่าจะช้ากว่าเพื่อนเนาะนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะจ๊ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูอัตราการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอัตราการจ่ายของเกมนี้นะครับก็จะมีตัว Y นะครับ Y แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ scatter นะฮะ scatter เป็นตัวรูปไก่ชนสีทองนะฮะส่วนตัวไก่สีม่วงตัวนี้นะครับก็จ่ายแพงสุดนะครับแล้วก็รองลงมานะครับรองลงมาลองลงมาเรื่อยๆนะครับนะก็มีอะไรเยอะนะครับส่วนคูณนะครับด้านนอกนะครับถ้าเกมเข้านะครับก็จะขึ้นทีละหนึ่งนะครับส่วนด้านในจะขึ้นทีละสองนะครับนะแล้วก็จะมีตัว Y ล็อกด้วยนะครับล็อกสูงสุดที่ห้าเลยนะครับผมนะ scatter สามเข้า free spin ทันทีนะครับและลายในการจ่ายถึง หมื่น ลายกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ทุนสามร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวไปที่ bet สิบสองก่อนแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมมาลุย เอาโอ้ยมาดิครับสามสิบเจ็ดบาทเอาดิครับเจ็ดสิบหกบาทอุ้ยโอ้ยดูวายซะก่อนนะครับโอ้โหไม่ครับสามร้อยเจ็ดบาทเอาอีกครับสามร้อยหกสิบหก โอ้ยโหดจริงอะไรจริงครับเกมใหม่นะครับพีจี หนึ่งพันเก้าสิบสามบาทนะครับนอนๆ โอ้ยไปสิบสองบาทไม่พอว่ะต้องขึ้นแล้วแหละนะครับสี่สิบไปเลยจ้านะครับเบ็ดสี่สิบไปเลยจ้า เอาหน่อยนะเพื่อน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  เอาหน่อยนะเพื่อนร้อยยี่สิบแปดโอ้โหไม่ครับมาร้อย สวยๆนะครับสวยๆหนึ่งพันเจ็ดสิบสองบาทครับนอนๆนะครับรุยกันต่อเลยนะฮะ โหเกมแตกดีมากนะครับเพื่อนๆนะไม่โอ้โห เฮ้ย scatter หรือเปล่า อุ้ยเรียบร้อยเอาดิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยของเขาดีว่ะเฮ้ยของเขามาว่ะเฮ้ย เอาหน่อยนะพวกเอาหน่อยนะพวก มาครับแปดรอบไป เอาไงเอาไง เอายังไงเอายังไงเอายังไงโอ้โหมาครับสิบสองไป มาอีกครับสองร้อยลุยกันไปต่ออีกสี่ร้อยเอ้ยสี่สิบแปดบาท นะครับพูดผิดพูดผิดนะฮะตาลายนิดนึง ลุยกันต่อนะครับลุยกันต่อ ลุยกันต่อเลยนะครับลุยกันต่อเลยนะฮะ มาเลยครับ โอ้โหหนึ่งพันแปดร้อยนะฮะ พันสองเข้ามาสวยๆนะครับบอกเลยว่าเต็มแผงนะฮะ นะสามพันบาทสวยๆครับนอนๆลุยต่อเลยนะฮะ เอาหน่อยนะพวกเอาหน่อยนะพวก ไปหน่อยนะครับยี่สิบแปดไป อือก็จบไปที่ สามพันสามร้อยสี่ บาทครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะครับทุนสามร้อยนะครับบวกกันมา ห้าพัน แล้วนะครับก็เรียกน้ำย่อยกันได้แบบ นะสุดยอดกันเลยนะครับผมนะเกมใหม่ในค่าย พี จี นี้นะครับกำลังแจกเลยนะฮะเล่นกี่ นะคือผมก็ได้ทำคลิปลงไปอีกช่องหนึ่งแล้วนะครับก็ไปตามดูกันได้เลยนะครับนะส่วนช่องนี้ก็ยังไม่ลงเนาะนะครับผมเออ นะครับใครที่ นะสนใจนะครับผม นะก็ไปลองเล่นกันได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ นะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับคลิกเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมว่าผมเลิกดีกว่านะครับนะส่วนใครที่สนใจนะครับอยากไปลองเล่นกันดูนะครับลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ครับกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วผมก็สวัสดีนะครับผมนะจะเป้ย
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.